สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน ยูทูป มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ดูช่องนี้มีความสุขนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆแน่นอนครับ วันนี้ดูคลิปนี้ จะรู้ครับเดือนละ ห้าพัน ใครจะได้ก่อนใครชมรายละเอียดในคลิปครับ ครับกรณี ลงทะเบียนนะครับ รับเงินเยียวยาผลกระทบโควิดเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนตอนนี้ลงทะเบียนทางเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เกิน ยี่สิบสาม ล้านคนไปแล้วนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยของนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่า เป็นการไม่ง่ายหรือว่ายากจริงๆที่จะคัดใครออกครับเพราะ ข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนคนที่มีข้อมูลชัดเจนและจะได้เงินก่อนใครเลยมีสี่อาชีพ ตอนนี้ รู้สึกว่า จะได้ตัวแล้วครับ จะได้ตัวคนที่จะจ่ายเงินเดือนละ ห้าพัน เนี่ยล็อตแรกเนี่ยจ่ายให้คนที่ประกอบอาชีพสี่อาชีพนี้เลยทำไมครับ เพราะสี่อาชีพนี้รัฐบาลมีข้อมูลสามารถตรวจสอบได้ และก็ อาชีพอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ ข้อมูล ตรวจสอบได้ยากซึ่งจะต้องใช้เวลาตรวจสอบมากกว่านี้ ตอนนี้สี่อาชีพที่จะได้เงินก่อนใครเลยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนผลเลยนะครับ ถ้าผลบอกว่าผ่านก็คือท่านได้ก่อนเพื่อนเลย คนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอาชีพที่หนึ่งอาชีพที่สองคนขับรถแท็กซี่อาชีพที่สามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาชีพที่สี่มัคคุเทศก์ สี่อาชีพนี้ได้เงินก่อนเพื่อนเพราะรัฐบาลมีข้อมูลมีฐานข้อมูลตรวจสอบได้ใครลงทะเบียนและได้รับผลกระทบ จ่ายได้ง่ายนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆไม่ชัดเจนไม่มีฐานข้อมูลที่จะตรวจสอบได้ละเอียดได้ง่ายต้อง เอ่อขอข้อมูลมาเพิ่มเติมอย่าง มากมายบางทีอาจจะได้ลงตรวจสอบถึงพื้นที่นะครับ อาชีพอื่นๆกำลังทยอยตรวจสอบนะครับแล้วก็ จะรายงานผลให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนี่ก็เป็นการเปิดเผยของนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จะได้เงินก่อนเพื่อนนะครับคือสี่อาชีพนี้นะครับ ส่วนผู้ประกอบอาชีพอื่นๆที่ลงทะเบียนได้สำเร็จทางเว็บไซต์แล้วก็ รอครับรอ เอส เอ็ม เอส ถ้าแจ้งเตือนมาว่าผ่านเกณฑ์ก็ได้เงินเหมือนกับสี่อาชีพนี้ถ้าได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านก็จะได้ให้ข้อมูลเข้าไป หรือไม่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบถึงบ้านก็ว่ากันไปนะครับเพื่อจะได้ข้อมูลชัดเจนในการให้ผ่านให้ได้รับเงิน ห้าพัน ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ